สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้าวันศุกร์ที่ 29 นะครับ เดือนมีนา 2567 วันนี้คลิปนี้ออกวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 29 เดือนมีนา 2567 ก็วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปัน ในราคา 500 บาทนะครับ มีโอนมีปลายทาง ก็ลองดูกัน ติดตามรายการติดตามหมายเลขนะครับ เป็นพระหยกกับพระเหล็กไหลไพรดำมาเริ่มเลย รายการที่ 1เหรียญพระหยกครับ นี่เป็นสมเด็จเกียรติบัวตูม เป็นหยกนะครับ เป็นหยกเขียว แผ่นทองแปะระบุพศ นี่เป็นพระหยกเลย รายการที่ 1 ครับ เป็นหยกนะครับหยกแท้ๆเลยนะครับหยกเขียว แล้วก็แผ่นทองแท้ด้วยแปะนี่อย่างนี้เลยนะครับ รายการที่ 1 ครับ ติดตามรายการนะครับ ติดตามรายการนะครับ 500 บาทครับผม รายการที่ 2 ครับ นี่เป็นหยกเขียวนะครับ สมเด็จเกศบัวตูม นี่มีขั้วโตแล้วก็มีพระธาตุแล้วก็มีนี้แผ่นทองแปะ ระบุพศ เป็นทองคำแท้นะครับ แปะ แล้วก็ เป็นหยกเขียว นี่เขียวแท้ครับ รายการที่ 2 ครับ รายการที่ 3 ครับ สมเด็จหยกเขียวนะครับ เป็นเกศบัวตูม นี่เหมือนกันเลย 1 2 3 นี่เป็นหยกเขียวเกศบัวตูมนะครับ แผ่นทองคำแท้แปะ ระบุพศที่สร้างนะครับ เป็นหยกเขียว นี่พิมพ์เกศบัวตูมนะครับ รายการที่ 3 ครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นเกศ เป็นหยกนะครับ เป็นหยกนะครับ เป็นพิมพ์ไกเซอร์หยกเขียวนะครับ เป็นพิมพ์ไกเซอร์ ที่แผ่นทองคำแท้แปะ นี่ รายการที่ 3 รายการที่ 4 ครับ เป็นสมเด็จไกเซอร์นะครับ เป็นหยกเขียว นี่ เป็นหยกนะครับ มีแผ่นทองคำแท้แปะ รายการที่ 4 ครับ รายการที่5ครับ นี่ เป็นสมเด็จไกเซอร์นะครับเป็นหยกเขียวสมเด็จไกเซอร์ นี่ รายการที่5นะครับ มีแผ่นทองคำแท้แปะระบุพศที่สร้างนะครับ เป็นพระหยก หยกแท้ครับหยกเขียวนะครับ รายการที่5ครับ รายการที่6ครับ นี่ เป็นหยกแดงนะครับ นี่เป็นหยกแดง เป็นพิมพ์สมเด็จนะครับเป็นหยกแดง มีแผ่นทองคำแท้แปะระบุพศ ระบุการสร้างนะครับเป็นหยกแดงหนาๆเลยได้หนาเลยนะครับ นี่หนาๆสวยๆเลย รายการที่6ครับนี่ รายการที่7ครับ นี่เลยนะครับ เป็นหยกแดง เป็นหยกแดงนะครับพิมพ์สมเด็จมีแผ่นทองคำแท้แปะ หนาๆเลยนะครับนี่ได้หยกหนาๆได้แผ่นทองคำแท้แปะ นี่ สวยๆด้วยนี่ครับหนาๆอย่างนี้คุ้มครับ500 บาทครับเบอร์โทรข้างล่างกับ ID Line นะครับมีโอนมีปลายทางครับผม นี่ รายการที่7ครับ เบอร์โทรครับนี่กับ ID Line นะครับเพิ่มเพื่อนดูภาพเพิ่มเติมได้เลย รายการที่9ครับ นี่ เป็นสมเด็จหยกแดงนะครับมีแผ่นทองคำแท้แปะลงทองไว้ลอกล่อนแล้ว หนาๆเลยครับนี่ หยกแดงนะครับหนาเลยนะครับนี่หนาเลย รายการที่8ครับ รายการที่9ครับ นี่ ได้หยกหนาๆเลยนะครับนี่ หยกแดงนะครับหนาๆเลย รายการที่9ครับ รายการที่10ครับนี่เป็นหยกแดงนะครับนี่ เป็นพระหยกแดง เป็นพิมพ์สมเด็จนะครับพระหยกแดง รายการที่10ครับ11เป็นเหล็กไหลไพดำนะครับเป็นพระสมเด็จเหล็กไหลไพดำนี่รายการที่11ครับ นี่เลย มีแผ่นพศ ระบุแผ่นทองแปะระบุพศที่สร้างนะครับ เป็นเหล็กไหลไพดำดูดติดนะครับไม่เหล็กดูดติดเป็นเหล็กไหลนะครับเหล็กไหลไพดำ รายการที่11ครับ รายการที่12ชุดนี้เหล็กไหลไพดำนี้จัดเป็นเบญจภาคีได้เลยนะครับ มีสมเด็จ มี นางพญามีซุ้มกอ ผงสุพรรณมีพระรอดนะครับครบเลยนะครับเหล็กไหลไพดำเนี่ย ที่เป็นเหล็กไหลไพดำนะครับ นี่ไม่เหล็กดูดติดนะครับดูกันเองก็ติดนะครับ นี่สมเด็จโตนะครับแผ่นทองคำแท้แปะระบุพศที่สร้าง ดูดติดครับนี่ดูกันเองก็ติด นะครับ ไม่เรียกดูดติดดูกันเองก็ติดนะครับนี่ เป็นเหล็กไหลไพดำพิเศษมากนะครับหายากนะครับเป็นสมเด็จแบ่งปัน500 บาทเหมือนกัน500 บาทเหมือนกัน นี่เบาๆบนบ้านกันเลยครับนี่มีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะนะครับนี่วันนี้มีหยกกับเหล็กไหลไพดำนะครับเป็นพระหยกกับพระเหล็กไหลไพดำ นี่ ก็ลองดูนะครับรายการที่12ครับเอาตามภาพเลยนะครับมีอูนมีไปทางไม่เลยดูติดดูดกันเองก็ติดนี่ รายการที่13ครับนี่เป็นสมเด็จเหล็กไหลไพดำนะครับ นี่สวยๆเลยนี่เลยนะครับมีแผ่นทองคำแท้แปะ นี่ รายการที่13ครับ 14เป็นนางพญานะครับนี่ ไม่เรียกดูติดครับเห็นไหมครับ ดูกันเองก็ติด เห็นไหมครับ ดูกันเองก็ติด เป็นนางพญานะครับนี่สวยๆเลยนะครับนี่เป็นพิษณุโลกนางพญาพิษณุโลก จะเป็นสายวังนะครับทำ นี่สวยๆเลย มีแผ่นทองคำด้วยแปะระบุพศที่สร้างเห็นไหมครับ2411พระขั้วโตแล้วก็พระธาตุ นี่เลยนะครับเหล็กไหลไพดำนะครับสวยนะครับหายากนะครับนี่เป็นนางพญา ประการที่14 15ก็เป็นนางพญาอีกนี่เป็นเหล็กไหลไพดำไม่เหล็กดูดติดดูดกันเองก็ติดมีแผ่นทองคำแปะเห็นไหมครับ นี่ รายการที่15นี่ไม่เรียกดูดติดเห็นไหมครับ ดูดกันเองก็ติด นะครับ นี่ รายการที่16ครับเป็นซุ้มกอนะครับนี่สวยงามมากนะครับมีหูมีตานะครับนี่คมชัดลึกมีแผ่นทองคำแท้แปะระบุพศที่สร้าง นี่เลย เป็นเหล็กไหลไพดำนะครับไม่เหล็กดูดติดดูดกันเองก็ติดนะครับเป็นซุ้มกอหนึ่งในเบญจภาคีนะครับหนึ่งในเบญจภาคีเลย จะจัดเป็นชุดก็ได้นะครับมีสมเด็จมีนางพญา มีซุ้มกอมีผงสุพรรณแล้วก็มีพระรอดนะครับครบเลยนะครับมี2เซตครับ2เซต นี่รายการที่16ครับ เป็นซุ้มกอนะครับเป็นซุ้มกอ17ครับ นี่17ก็เป็นซุ้มกอนะครับ นี่ มีแผ่นทองคำแท้แปะ นี่ นะมีหูมีตานะครับชัดเป็นซุ้มกอนะครับไม่เหล็กดูดติดดูดกันเองก็ติด นี่เลยเป็นเหล็กไหลไพดำนะครับ นี่ รายการที่17ครับ รายการที่18ครับ เป็นผงสุพรรณนะครับนี่เป็นผงสุพรรณ เป็นผงสุพรรณนะครับ มีแผ่นทองคำแท้แปะ นี่ มีหูมีตานะครับคมชัดเลยนะครับ ไม่เรียกดูติดดูนี่ก็ติดนะครับ นี่นะครับ นี่ ผงสุพรรณนะครับ18 19ก็ผงสุพรรณครับ นี่ เป็นเหล็กไหลไพดำผงสุพรรณนะครับนี่แม่เหล็กดูดติดสวยงามมากนะครับนี่เลย รายการที่19 500 บาทครับปิดได้เลยนะครับทั้งคลิปครับเหล็กไหลไพดำก็ได้หยกก็ได้นะครับนี่หยกแดงหยกเขียว นี่เป็นหยกแท้นะครับนี่ราคา500 บาทครับคุ้มครับผมเบาๆนี่ รายการที่19ครับ20นี้เป็นพระรอดนะครับนี่เป็นพระรอดนะครับ20นี่2อันนะครับเป็น2เซตไง ดูกันเองก็ติดเห็นไหมฮะ นี่ดูติด นี่ครับ นี่ดูติดไม่เล็กดูติดดูกันเองก็ติดนะครับนี่เป็นพระรอดนะครับ นี่มีแผ่นทองคำแท้แปะด้วย สวยงามนะครับสวยงาม นี่ พระรอดนะครับรายการที่20เป็นพระรอดนะครับ21ก็เป็นพระรอด นี่นะครับมีแผ่นทองคำแท้แปะ สวยเลยนะครับ เป็นเหล็กไหลไพดำนะครับแม่เหล็กดูดติดดูดกันเองก็ติดนะครับนี่มีแผ่นทองคำแท้แปะด้วยระบุพศที่สร้างเป็นพระรอดนะครับ2411รายการที่21 22เป็นหลวงปู่ทวดนะครับนี่ หลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเนื้อเหล็กไหลไพดำนะครับนี่สวยๆเลย นี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ รายการที่22ครับ รายการที่23ครับนี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับเหล็กไหลไพดำไม่เหล็กดูดติดนะครับดูกันเองก็ติดนะดูกันเองก็ติดนะ เนี่ยเห็นไหมครับ ดูกันเองก็ติด นี่แต่แปลกนะหน้านี้ไม่ติดนะครับ เนี่ย หน้านี้ไม่ติดนะครับแล้วแรงมันจะดันกันนะครับเนี่ยมันมีเหมือนพลังงานเขาจะดันกัน เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ไม่ติดนะครับหน้านี้ไม่ติดนะครับแปลก ไม่แปลก แปลกนะ ผมก็ว่าแปลกๆนะ นี่ เป็นรายการที่23นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับนี่ แม่เหล็กดูติดเหล็กไหลไพดำหลวงปู่ทวด23 24เป็นปิดตานะครับ เป็นปิดตา นี่ เป็นพระปิดตานะครับเหล็กไหลไพดำดูติดนะ นี่ เห็นไหมครับ ไม่เหล็กดูติดดูกันเองก็ติดเห็นไหมเป็นเหล็กไหลไพดำ นี่ รายการที่25เป็นปิดตานะครับ26ก็เป็นปิดตานี่ เป็นสายวังนะครับสายวังมีพศมีแผ่นทองมีพศแปะเป็นปิดตานะครับ สวยงามนะครับ การที่26ครับ26นี่เลยครับหมดนะครับมี26รายการนะครับก็แบ่งปันกันในรายการละ500 บาทนะครับผม เบอร์โทรข้างล่างกับ ID Line ครับขอบคุณครับ